ไปดูอีกหนึ่งความเชื่อเกี่ยวกับการเซ่นไหว้บรรพบุรุษของชาวไทยเชื้อสายเขมรคุณผู้ชม จะพาไปทำพิธีกรรมต่อไปนี้แล้วเขาทำเพื่ออะไรเรื่องไหนไปดูกันค่ะ
บ้านเฮามันก็ส่ำบ้านเฮานี่ล่ะ ฝันสูงหลาย มันก็แทบสิเป็นไปบ่ได้เลย เป็นไทบ้าน อยู่ง่ายกินง่าย บ่เดือดร้อนไผแบบนี้ล่ะ
เอาล่ะที่เขาทำกันอยู่เนี่ยนะคะหลังจากเสร็จงานประเพณีแซนโดนตาหรือการไหว้บรรพบุรุษที่ล่วงลับของชาวสุรินทร์เขาจะนำเครื่องเซ่นไหว้จากการประกอบพิธีกรรมจากวัดเนี่ยค่ะมาไหว้พระแม่โพสพต่อนะคะเหมือนในคลิปนี่คือการไหว้พระแม่โพสพค่ะซึ่งเทศกาลแซนโดนตาเนี่ยนะก็ถือว่าเป็นวันศาสตร์เดือน10ของชาวไทยเชื้อสายเขมรเขานะลูกหลานเขาจะมารวมตัวกันเพื่อทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับบรรพบุรุษผู้ล่วงลับนะคะการประกอบพิธีกรรมแซนโดนตาเนี่ยแต่ละบ้านเขาก็จะเตรียมเครื่องเซ่นไหว้ต่างๆใช่ไหมหรือที่เขาเรียกว่าบายเบนเนี่ยนะทั้งอาหารคาวอาหารหวานผลไม้อุปกรณ์ต่างๆเอาไปเซ่นไหว้ตามที่ต่างๆอย่างเช่นตรงรั้วบ้านตามวัดอะไรแบบนี้
โอ้ อืม อ๋ อ อืม ครับ
แต่ที่เห็นในคลิปเนี่ยค่ะก็คือหลังจากเสร็จพิธีก็เขาจะนำเครื่องเซ่นไหว้ทั้งหมดมาไหว้ในที่นาของเขาเหมือนทำการไหว้พระแม่โพสพต่อเพื่อจะให้ข้าวปลาอาหารที่ทำอยู่เนี่ยมีความอุดมสมบูรณ์นะคะเป็นอีกหนึ่งเรื่องของความเชื่อนะจริงๆเรื่องของการไหว้พระแม่โพสพเนี่ยก็มีอยู่แล้วแหละบางคนเขานับถือมากใช่ไหม
เออ
เวลาไหว้พระสวดมนต์เราก็ต้องไหว้ถึงพระแม่โพสพพระแม่ธรณีอะไรต่างๆพระแม่คงคาอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าทำให้เขามีกินมีใช้มีอาชีพมาจนถึงทุกวันนี้เนาะ
ครับ อืม โอ้ เออ
มันก็เป็นเรื่องราวของความเชื่อทางแต่ละภาคแต่ละท้องถิ่นที่แตกต่างกันออกไปยังไงขอบคุณ TikTok ที่ใช้ชื่อว่าคุณตั้งใจ1602นะคะ
เป็นขวัญและกำลังใจให้กับเกษตรกร
ใช่